ครับ เอาใหม่ครับ แม่รอลมเบาก็ไม่เบาครับ ลมยังแรงเหมือนเดิมครับ แม่รอตั้งหลายนาทีลมก็ยังแรงเหมือนเดิม เอาเลยแรงก็ต้องปล่อยครับ ขึ้นไม่ขึ้นไหวไม่ไหวก็ <laughs> ลองดูครับ ลองใหม่ครับ เออ ไหวไม่ไหวก็ ลองดูตั้งหนึ่งครับ เออรอลมเบาก็ไม่เบาครับ ลมมัน แรงจริงๆครับวันนี้ <laughs> โอเคครับ เอาเลยครับ <laughs> แรงจริงๆครับลมครับ ตีไปตีมา <laughs> ไหวครับไหว ไหว ไหวครับไหวไหว ไหวไหวครับ ไหว ไหวไม่ไหวครับ ครับ โอเคครับแม่ไม่ไหวครับ จบเกมครับ ลมแรงมากครับ เออ เออไม่ไหวจริงๆครับ งานนี้ครับ เออพับเก็บกลับบ้านครับแม่ ก็จะลองดูสักหน่อยก็ไม่ได้ครับลมมันแรงจริงๆแรงกว่าตอนที่มาครับ เออ แรงกว่าตอนที่มาครับเมื่อกี้นี่ครับ โอ้แรงมากนะครับลมครับลม เออลมครับ อ้าวลมเบาเฉยครับเดี๋ยวลองดูก่อนครับ เกือบแห้งครับ เออไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ลมแรงจริงครับ ไม่ ปีกหักก็ เออครับ ปีกหักลมมันแรงมากครับ สู้ลมไม่ไหวครับ โอเคครับลองดูแล้วไม่ผ่านครับลมแรงมากครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับลองทดสอบดูครับโอ้ย ไม่ไหวจริงครับ จุฬาเราครับ ร้อยเก้าสิบเซนครับสู้ลมแรงไม่ได้ครับ เหมือนเหมือนจะสู้ได้ครับ <laughs> ลองอีกทีหนึ่ง <laughs> ลองอีกทีหนึ่งครับ ลองอีกทีหนึ่งครับ เหมือนจะสู้ได้ครับ แล้ว เหมือนจะสู้ได้ครับ เหมือนจะสู้ได้ ลมแรงมาก เอียงแล้วครับว่าวครับ ไม่ครับไม่เอียงครับ มามาครับอันตรายครับ มาแถวนี้ครับ มามามา ดู ยานไปหน่อยครับ <laughs> ลมเบาๆสู้ได้ครับ อ้าว ดูยานไปหน่อยครับ เบาลงแล้ว ลมเบาลงแล้วไปเอียงครับ ดูที่โผล่มันครับ วันนี้คนเดินมา โผล่นู่นครับหมามาครับ โอ้ไม่ไหวต้องเอาลง อันตรายครับว่าวใหญ่ครับ อันตรายอันตราย โอ้ดีเหมือนกันครับ โอ้ เอียงแล้วครับเอียงซ้าย เก่งมากครับ ฝนตกแล้ว โอ้โทษทีครับ โอ้ ต้นไม้ต้นไม้ โอ้ โอ้โห ไม่ไหวครับฝนตก เออว่าลงดีกว่าครับ อันตรายมากครับ อันตรายอันตรายมากครับ โอ้คนก็ปั่นจักรยานมาครับก็คนเดินหมามา โอ้ย อันตรายครับ กลับบ้านดีกว่าครับ ลมแรงมาก เออสู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวครับ โอเคครับ ข้าวข้าวเราครับหัว หัวทิ่มครับ โอ้ หัวทิ่มครับ โอเคครับสู้ไม่ไหวครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ